มันจบแล้วครับนายนะครับโอ้โหโทมัสทูเคิลนะครับกล่าวยินดีหลังจบเกมเมื่อคืนนี้บอกว่าห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคุณคือแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลนี้ตัวจริง ทางด้านของโทมัสทูเคิลนะครับกุนซือของไบเยิร์นมิวนิกยอมรับการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกามันจบลงแล้วครับพร้อมแสดงความยินดีกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นภายหลังทีมของพวกเขาแพ้คาบ้านให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อคืนนี้0-2แบบ เจ็บใจนะครับ ไบเยิร์นเนี่ยไม่แพ้ใครมา 5 นัดติดนะครับเล่นในบ้านโดนคาริมมาเดเยมี่บุกยิงนำตั้งแต่ 10 นาทีแรกครับและท้ายเกมถูกปิดกล่องโดยยูเลียนเรโยซันนะครับส่งผลให้ตามหลังห้างยาเนี่ย จ่าฝูง 13 แต้มนะครับโอ้โหเจ็บจัด หลังจบเกมเมื่อคืนนี้ครับทูเคิลก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า แน่นอนเลยว่าการลุ้นแชมป์มันจบลงแล้วและต้องแสดงความยินดีกับเลเวอร์คูเซ่น ถึงยังเหลือโปรแกรมอีก 7 นัดนะครับและในทางทฤษฎีไบเยิร์นอาจจะไล่ทันแต่ทูเคิลยอมรับชะตากรรมครับบอกว่า หลังจบเกมนี้ไม่มีประโยชน์ที่จะดูระยะห่างบนตารางคะแนนอีกต่อไปแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาพูดนะครับนอกจากจะเจอความเสียหายครั้งใหญ่แล้วการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกา 12 สมัยติดเนี่ยไบเยิร์นยังต้องเผชิญความพ่ายแพ้ในศึกเดกราซิเกอร์นะครับต่ออาริชกาศเป็นครั้งแรกในรอบ 12 นัดนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโคตรเจ็บจี๊ดเลยครับเอาละครับทูเคิลก็ร่ายยาวต่อครับที่อาริอันส์อารีนาทูเคิลบอกว่า ในแง่ของฟุตบอลมันไม่ใช่เกมที่มีคุณภาพมากเลยจากทั้งสองฝ่ายแต่เป็นเราที่ขาดความเร็วแบบชัดเจนและไร้ passion อย่างสิ้นเชิง เรารู้สึกผิดหวังมากความจริงคือเราไม่เคยคาดคิดว่าทีมจะต้องกลับมาเจอรูปเกมแบบนี้อีกแต่มันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เราโดนนำ 1-0 เป็นเวลานานและคิดกันว่าจะสามารถเก็บผลการแข่งขันได้อีกครั้งชัดเจนเลยว่าวันนี้เรามีทัศนคติที่ไม่เหมือนเดิม ผมไม่สามารถบอกเหตุผลโดยเฉพาะบางทีผลคู่เลเวอร์คูเซ่นและการเบรกทีมชาติอาจจะมีส่วนคุณคงเห็นได้ว่ามูซิล่าเหนื่อยล้าอย่างชัดเจน ทูเคิลครับยังแสดงความไม่พอใจเพิ่มเติมจากจังหวะปัญหาท้ายครึ่งแรกที่เอริกไดเออร์ขึ้นโขกเผาขนนะครับมัสฮูเมลสกัดบนเส้นแล้วบอลเนี่ยไปแฉลบเท้าไปสัมผัสมือของมัสฮูเมลแต่ฮามออสเมอร์สนะครับผู้ตัดสินในสนามปล่อยให้เล่นต่อครับทูเคิลบอกว่า นอกจากนี้เรายังโชคร้ายในช่วงเวลาสำคัญทั้งโอกาสของเคนในช่วงครึ่งแรกและจังหวะซึ่งมัสฮูเมลควรทำแฮนด์บอลสกัดบนเส้น มันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างย่ำแย่และส่งผลกระทบสำคัญ เพราะเป็นไปได้สูงเลยที่หากได้จุดโทษนั้นเนี่ยเราจะกลับมาสู่เกมได้ อันนี้คือสิ่งที่โทมัสทูเคิลเปิดใจเมื่อคืนนี้ครับหลังจบเกมบอกว่ามันจบไปแล้วครับ ที่ไบเยิร์นมิวนิกจะลุ้นแชมป์บุนเดสลีกา 12 สมัยติดในฤดูกาลนี้มันเป็นไปไม่ได้ครับสุดท้ายต้องเสียให้กับห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตามทฤษฎีมันอาจจะตามทันแต่ถ้าหากว่าเอาความเป็นจริงแล้วครับโอ้โหตายยากจัดสำหรับเลเวอร์นะครับเมื่อคืนนี้เกือบตายเหมือนกันครับแต่สุดท้ายกลับมาพลิกล็อกครับ2-1โอ้โห จับจริงๆนะครับสำหรับเลเวอร์คูเซ่น ทูเคิลถอดใจแล้วครับตอนนี้ครับทุกคนว่าไงครับจัดไปครับวัยรุ่น